นี่คือ BARAK MX ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และขีปนาวุธรุ่นใหม่จากอิสราเอล
BARAK MX ใช้ขีปนาวุธได้ สาม ระดับ ครอบคลุมพิสัยตั้งแต่ สามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ทำไมไทยต้องจัดหา เพราะภัยคุกคามสมัยใหม่ ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่รวมถึงโดรน และขีปนาวุธพิสัยใกล้กลาง BARAK MX จะเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพไทย ด้วยการสร้างการป้องกันหลายชั้น ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ
ระบบนี้ยังสามารถบูรณาการเข้ากับเรดาร์และระบบควบคุมการรบที่ไทยมีอยู่แล้ว สร้างเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศแบบ ไอ เอ ดี เอส
ม่านวิทยามีบทบาทสำคัญตั้งแต่การสอบเทียบเรดาร์ การวัดความเร็วเป้าหมาย ไปจนถึงการประเมินพิสัยยิง ทุกตัวเลขที่แม่นยำ คือหัวใจของการป้องกันประเทศ BARAK MX ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่คือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุด ที่จะเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพไทย พร้อมรับมือภัยคุกคามยุคใหม่อย่างมั่นใจ